มีบ้านของตัวเอง
อาศัยอยู่ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
โอ้โห
อาศัยอยู่เนี่ยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ ครับ
ขอบคุณเลยครับใส่บ้านแล้ว
สังกะสีแล้วก็นั่นนะ
โอ้โหอ้าวเดิมนอนตรงนี้เลยเหรอ
จ้ะมันรั่วหมด
เอาห้องน้ำมาไว้ใกล้ๆเลยนะ
เนี่ยที่เดิมอยู่แบบนี้ตัวใหม่
โอเคไม้นี่เปลี่ยน
กันศาสตร์แล้วปิดนี่ด้วยหลังคาแล้วก็ตีฝ้า
ค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวไปอยู่นี่ก็ไม่ต้องขึ้นบันไดแล้วนะแล้วขยับลงมา
ใช่ ไปอยู่ข้างล่างเลยค่ะ ก็
ร้อยหลังคาเนี่ยยัง
มันกันศาสตร์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวรั่ว ครับโอเคมีทางอ้อมมาหน่อย อันนี้ทำห้องน้ำให้แล้ว กับไอ้ข้างฝา
หลังคา
ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้ไหลมาเทมาน้ำพระคงคามหาสมุทร
เพราะรักษาเขา
สู้
สู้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 มาก สู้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 ต้องยอมสู้
สู้
ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่นานๆนะจะได้มาเยี่ยมกันบ่อย
ๆจะได้เยี่ยมกันบ่อยๆนะ เอา
อยากจะให้ เขาอายุมันขวัญยืน ไม่ให้มีอะไร พูดไม่ออก พูดไม่ออก
ครับผม
ตื้นตันไปหมดเลยเนี่ย
ป้าขอบคุณท่านนายกลูก ที่มาดูแล
ขอให้อยู่ดีกินดี อันนี้ไม่หนวกหูนะ เย็นดีแล้วก็ทำห้องน้ำด้วย อ๋อ ไป สุดยอดเลยโอ้วันนั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีใจ
ปลื้มใจใช่ไหม ปลื้มใจมีคนมาช่วยนายกท่านนายกมาช่วยใช่ไหม
ดีใจ
ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจ ตื้นตันใจ โอ้โห
จากศูนย์ติดเตียงอะค่ะติดเตียงมา 2 ปี
จากติดเตียงอะนะ2 ปี
ค่ะ ค่ะ2ปี
โอ้โหสุดยอดอย่างนี้
ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้
นะโอเคนะ
ไปเนาะโชคดีนะ
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเตียงด้วยนะ
สู้สู้สู้นะ
เปลี่ยนเตียง
สู้สู้สู้
โอ้โหมัน
ทั้งเปลี่ยนทั้งหลังคาเปลี่ยนทั้งฝาไม่ใช่เนาะ
อันนี้มันปลวกใช่ไหม อันนี้ข้างฝาอันนี้ฝาเก่า ฝาเก่า
เปลี่ยนหมดเลย
อันนี้ฝาใหม่
อยู่200ไปเลย
โอ้มันจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
200 ปี แป๊บเดียว ฮะ200นี่มันแป๊บเดียวนะ นี่ก็จะ100แล้วแต่งนี่เขาอวยพรใช่ไหมถืออะไรไม้เท้ายอดทอง
กระบอง
ฮะ
ไม่รู้ว่ากระบองอะไรล่ะกระบองยอดเพชร
กระบองยอดเพชรนั่นน่ะอยู่กันมาแบบโอ้โห ยังวิ่งได้สบาย
สบาย
สบายมากเลยเนี่ย
วันนี้เขาหยุดให้นะจ๊ะ
หยุดให้นะจ๊ะ ทำ mini heart หน่อย
ทำยังไงเหรอ
ส่งหัวใจเนี่ยเขาทำอย่างนี้ ไฟๆอย่างนี้
เขาทำไม่เป็นนะ
เดี๋ยวนี้นิ้วเนื้อมันยังไม่ให้ความร่วมมือเลยนะ
มาเที่ยวหานายกข้าวปลาไม่ต้องกินเลยกลัวไม่เจอนายก
กลัว
ให้เจริญรุ่งเรือง
พรด้วยนะ
อุตส่าห์มาช่วยคนยากคนจนเจริญเจริญทำให้เจริญรุ่งเรืองตลอด
เป็นนายก
กลับก่อนกลับก่อน
ครับ
รู้สึกที่นี่เนี่ย ใช้วัสดุได้เต็มที่เพราะว่าช่างอาสาใช่ไหมเนี่ยมันจะได้ออกมานั่งเล่นได้ครับทำแบบให้มันสูงขึ้นหน่อย จะได้นั่งโล่งๆเนาะครับ มีห้องมีน้ำข้างใน อายุเท่าไหร่
73เนี่ย
จริงอย่างนี้ก็ดูเข้มดีแล้ว
เนี่ยให้ตังค์
โอเคเนาะ
เดี๋ยวจะมาดูคนหล่อ
แล้วพักผ่อนได้พัดลมใหม่เดี๋ยวเปิดเลยนะพัดลมใหม่นะ แตะเหมือนผ้า แตะเสร็จแล้วประเคนเรียบร้อยไป ปล่อยเลยเอาเดี๋ยวไปไว้ที่ห้องข้างล่าง โอเค ล่องสวน
เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศปฏิภาณธนสารสมบัติ
สาธุ
แล้วใครจะมาช่วยยกแล้วเนี่ย
ยกไหวค่ะ
ฮะ
ไหวแข็งแรง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลายมือสวยกว่าเจมอีกนะเนี่ย นี่ลายมือสวยกว่าลูกชายอีกโอ้โหนี่ถ้าคัดไทยนี่ไม่มีล้นบรรทัดเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอด โอ้โห เอาที่นอนมาให้ยาย
เอาที่นอนมาหน่อยจ้า
โชคดีมีสุขทำงานเจริญขึ้นมาไปร่ำรวย
โอ้ ได้พรละวันนี้โชคดี สบายใจนะ ต่อห้องน้ำให้อยู่ อยู่แทนไปเลย
ไปเข้ากับแกก็เดินไต่ราว
ห้องน้ำมานี่แล้วนะห้อง
อันนี้ห้องน้ำมาสร้างเขามาสร้างให้แล้ว
ใกล้ขึ้นแล้ว
แรกเดินไกล
ดีไหม มาใกล้แล้ว